ที่อาคารเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานี นายทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานมอบรางวัลผู้ว่าราชการจังหวัดสำเภาทอง ในงานสัมมนาหอการค้าทั่วประเทศครั้งที่ 40 ที่จังหวัดอุบลราชธานีโดยมีนายสนั่นอังอุบลกุล ประธานกรรมการหอการค้าไทย และสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย หอการค้าภาค ประธานหอการค้ากลุ่ม ประธานหอการค้าจังหวัด คณะกรรมการหอการค้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือ คณะกรรมการหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานี หัวหน้าส่วนราชการ ภาครัฐ ภาคเอกชนเข้าร่วมในพิธีซึ่งผู้ที่ได้รับรางวัลสำเภาทองในครั้งนี้มีจำนวน 26 คน มีทั้งอดีตผู้ว่าราชการจังหวัด และผู้ว่าราชการจังหวัดในปัจจุบัน อาทิ นายชลธียังตรง ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี สมัยดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร นายพงษ์รัตน์พิรมรัตน์ อธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมือง สมัยดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นางจุรีรัตน์เทพอาจ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร นายสยามสิริมงคล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา สมัยดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี นายวัฒนาพุทธิชาติ เกษียณอายุราชการ สมัยดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ นายวิชวุฒิจินโต ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี นายสุธีทองแย้ม ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีเป็นต้นสำหรับรางวัลสำเภาทองเป็นรางวัลที่หอการค้าเริ่มจัดขึ้นตั้งแต่ปี 2553 จนถึงปัจจุบันเป็นระยะเวลา 12 ปี เพื่อมอบรางวัลให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดที่มีผลการดำเนินงานด้านการส่งเสริมบทบาทภาคเอกชน ผ่านกลไกหอการค้าจังหวัด โดยมีหลักเกณฑ์พิจารณาใน 4 มิติ ได้แก่มิติด้านความร่วมมือและการมีส่วนร่วม มิติด้านการสนับสนุนการดำเนินการของหอการค้าจังหวัด มิติด้านการบริหารจังหวัด และมิติด้านความสัมพันธ์และทัศนคติ ด้านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยได้กล่าวภายหลังการมอบรางวัลว่า ในห้วงที่ผ่านมาประเทศของเราได้ฟันฝ่าอุปสรรคมาหลายด้าน รวมทั้งแก้ไขทางเศรษฐกิจมาได้ด้วยความร่วมมือร่วมใจของทุกภาคส่วนเกิดการขับเคลื่อนผ่านกลไกของคณะกรรมการ ร่วมกับภาครัฐภาคเอกชน เพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจจังหวัด และกลุ่มจังหวัด มุ่งหวังที่จะให้ประชาชนได้อยู่ดีกินดี ครอบครัวมีความสุข และเป็นรากฐานที่สำคัญในการแก้ไขปัญหาทางสังคม และความมั่นคงของประเทศ ปัจจุบันกระทรวงมหาดไทยได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายในการทำสงครามกับยาเสพติดด้วยหลักคิด Change for Good และทำงานเชิงรุกด้วยกลไก 3 ระดับ 5 กลไก 7 ภาคีเครือข่าย มาเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนปฏิบัติการขจัดยาเสพติดให้สิ้นซากได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้ประชาชนและประเทศชาติหลุดพ้นจากวงจรยาเสพติดได้อย่างแท้จริงอีกด้วย
มันน่าชื่นใจ
ปฏิบัติการกำจัดยาเสพติดให้สิ้นซากอย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งในด้าน
หน่วยงานอื่นๆได้ช่วยกัน ว่าขอให้ยกระดับสินค้าเหล่านี้เป็นกิจจลักษณะ